ยกย่องสรรเสริญ คนที่ทำบุญแล้ว การชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาเห็นว่าสมควรแก่เวลาเพียงเท่านี้ ท้ายสุดนี้ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัย ให้คณะผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งการงานหน้าที่การงานทุกท่านทุกคน ร่ำรวยมีเงินทองใช้สอยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยกันทุกท่านทุกคน มียศมีตำแหน่งเจริญการงานก้าวหน้างอกงามไพบูลย์รุ่งเรืองตลอดไป อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ให้มีอายุวรรณะสุขะพละทั้งสี่ประการ การชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาใหม่ว่าสมควรแก่เวลาเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุดังๆ สามครั้งจ้า สาธุ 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 เอาละครับ ตอนนี้ขยับเก้าอี้มา